เฮ้ยเช้าแล้วรีบตื่นไปโรงเรียนดีกว่า รีบอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย สบู่อันนี้หอมมากเลยอ่ะชอบอ่ะหอมมากซื้อที่ไหนเนี่ย แปรงฟันอุ้ยเกือบลื่นโอ้โห ถ้าลื่นนี่ต้องไปโรงพยาบาลแน่เลย แปรงฟันก่อนดีกว่า จะได้ไปโรงเรียนไวๆ ใส่ชุดให้เรียบร้อย เสื้อคลุมอยู่ไหนกันนะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เจอแล้วเสื้อคลุม ต่อไปใส่ ที่คาดผม แล้วก็ใส่รองเท้า โหยรองเท้านี้สวยมาก ลงไปกินข้าวข้างล่างดีกว่าให้เรียบกินข้าวให้ลูกก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย ว้าวแม่ทำข้าวไว้ให้เยอะแยะเลย ขนมปังของโปรดเลยอร่อยมากงำงำงำ ต่อไปกินน้ำช็อกโกแลตดีกว่า อร่อยมาก เอาไปเก็บดีกว่า จะได้ไปโรงเรียน หยิบกระเป๋าไปโรงเรียนดีกว่า เมื่อไหร่จะถึงโรงเรียนนะ เออไม่ถึงโรงเรียนสักที เฮ้ย เห็นใครก็ไม่รู้เจอเพื่อนด้วยดีใจจังเลยนี่ ฮารี่ อ้าวหวัดดีแพรวา อ้าวหวัดดีค่ะคุณครู เอ๊ะ ไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะ เอาของไปเก็บก่อนแล้วกันจะได้รีบไปโรงเรียนเอ้ยเข้าเรียนสิเรามาถึงโรงเรียนแล้วอ้าวสวัสดีโซเฟียโซเฟียมาโรงเรียนแล้วนี่นา อ้าวนักเรียนใครตอบข้อนี้ได้เนี่ยครูจะให้คะแนนพิเศษเลยนะหนูค่ะหนูตอบได้ งั้น หนูขอเขียนเลยนะคะครูโอ้ยเก่งจริงๆเลยเด็กคนนี้ เขียนตามคุณครูดีกว่าเดี๋ยวเขียนไม่ทันเพื่อน อ้าวเลิกเวลาเรียนแล้วนักเรียนไปกินข้าวได้ งั้นเราก็นอนกันละกัน นี่แพรวารีบเก็บของแล้วไปกินข้าวกันไหม อ๋อได้เลยโซเฟีย ไปกินข้าวดีกว่า หยิบถาดก่อนเลย แล้วก็หยิบจานกับแก้วน้ำด้วย วันนี้กินเป็นสปาเกตตี้ละกัน อร่อยงั้นฉันขอกินน้ำก่อนนะตามด้วยอาหารโปรด อ้าวโซเฟียกินน้ำไม่รอฉันเลยอ่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า เย้ถึงบ้านแล้ว เอากระเป๋าเก็บก่อนดีกว่า แม่วันนี้หนูได้ขน
มากเลย